สวัสดีครับ พบกันในช่วงคัดกราฟเด่นเลขเทคนิคกับผมอาจารย์เต้ยนักวิเคราะห์กราฟเทคนิคประจำประเทศไทย ABS Analyze นะครับวันพฤหัสที่ 6 สิงหาคม 2563 นะครับเราจะมาคุยกันกับ 4 คู่สกุลเงินและ 1 คู่ทองคำนะครับคู่แรก AUD USD นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยสวิงอยู่ในกรอบของเทรนขาขึ้นนะครับทั้งเทรนหลักและเทรนรองระยะสั้นนะครับให้ไว้ 1 แนวต้านนะครับ 0.72200 นะครับมีโอกาสย่อตัวนะครับก็อาจจะรอเข้าที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็แนวรับสำคัญ 0.70700 0.70100 และ 0.69500 มาดูคู่ถัดมานะครับคู่ของ EU เมื่อวานนะครับลงมาที่แนว neckline นะครับเป็นลักษณะของกึ่งๆของ Head and Shoulder นี่แหละนะครับแล้วก็มีแนวต้านที่ high เก่า 1.19 นะครับเป็นแนว test high นะครับส่วนตัวให้สถานะ buy เป็นต่อมาค่อนข้างยาวนานนะครับเนื่องจากเทรนกราฟก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นแนวรับสำคัญ 1.18 นะครับ 1.17500 และ 1.17 <coughs> ขออภัยครับคู่ถัดมาคู่ของ GU นะครับทรงเดียวกันเป๊ะนะครับลงมา test แนวรับสำคัญแล้วก็เด้งขึ้นไปที่ high เก่า 1.31600 เกินจากนี้ก็ไม่มีแนวต้านนะครับแนวรับสำคัญมาดูโซนที่เป็น low ก่อนหน้า 1.30500 1.30 และ 1.29400 คู่ถัดมาคือคู่ของ UJ นะครับคู่นี้จะยังคงให้สถานะ sell เป็นต่อนะครับบริเวณแนวต้านจะเห็นว่าเมื่อวานขึ้นไป test เส้นประตรงนี้ที่เป็นแนวของเทรนขาลงนะครับแนวต้านอยู่ที่ 106.100 106.400 และ 106.700 ส่วนแนวรับ 105.400 105 และ 104.600 คู่สุดท้ายนะครับทองคำคู่นี้นะครับวันนี้ยังคงเป็นสวิงในกรอบของขาขึ้นนะครับอาจจะมีการพักฐานระยะสั้นๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเทรนหลักชัดเจนมากยังคงเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปนะครับสถานะ buy เป็นต่อนะครับราคาค่อนข้างสูงสถานะ buy เนี่ยรอปิดกำไรที่ 2046 2055 นะครับก็คือเป็น high ก่อนหน้าส่วนแนวรับเนี่ยถ้าใครจะรับแบบเป็น low ใกล้ๆนะครับขอให้เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับสถานะ buy ตามเทรนได้แต่ขอให้เล่นสั้นๆนะครับส่วนแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ 2010 2000 และ 1990 นะครับพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ